นี่ครับมาให้ชมบรรยากาศที่สวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมากเยี่ยมนี่มากางเต็นท์พัก มากางเต็นท์พักผ่อนกินขนมจีนในเต็นท์ในสวนแล้วครับมาโอ้ ซื้อขนมจีนมากินกันในสวนนะเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมากๆนี่ครับมานั่งกินบรรยากาศกินชมวิวครับชมวิวนะโอ้กินข้าวอร่อยอร่อยกินขนมจีนอร่อยอร่อยชมวิวกันที่สวนสมุยใกล้ทะเลตำบลลิป่าน้อยนะไอ้ตำบลตลิ่งงามครับโอ้โหสวนสมุยใกล้ทะเลครับโน่นโน่นเดินโน่นทะเลนิดเดียวเนี่ย200 เมตร300 เมตรก็ถึงนะครับโน่นโน่นเห็นขาวๆทะเลครับนะโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนี่ครับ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 เยี่ยมมากเยี่ยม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 เนี่ยมากินขนมจีนแล้วกันครับเนี่ยนี่ครับนี่ไฟฟ้าชมขนมจีนนะขนมจีนที่ตลาดนะซื้อมานี่โอ้โหไม่แพงครับนะ เป็นชุดครับมานะ เป็นชุดเป็นชุดไม่ถึงร้อยอะชุดหนึ่งชุดหนึ่งอันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีพวกผักพวกอะไรเนี่ยไม่ถึงร้อยโอ้โห บรรยากาศดีมากนี่นี่นี่ครับเม็ดในนั่นเม็ดฝักกระถินครับนี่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 เม็ดฝักกระถินนี่นี่อร่อยเลยนี่ถ้ากินโอ้ชั้นหนึ่งนะแล้วก็ใส่ผักใส่อะไรเข้าไปโอ้โหชั้นหนึ่งครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับ เนี่ยเอาลองดู ลองดูลองดูครับลองดูโอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับ นี่ครับนะลองดูนะ เออนี่นี่นี่จะหมดแล้วเหลือหน่อยเดียวนะนะนะนี่นี่ครับขนมเจิมขนมจีนเนี่ยนี่ครับนี่ครับโอ้เหลืออีกหน่อยขนมจีนนะโอ้โน่นโน่นโน่น เจ้าม้าเข้ามาเดินกินหญ้าในสวนโน่นโน่นโน่นคนที่เข้ามาดูก็กลับตรงโน้นไปโน่นแล้วก็กลับไปโน่นแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาในสวน นะแล้วก็กลับเดินไปตรงโน้นนะแล้วท่องเที่ยวเข้ามาชมม้าม้าหลบเมื่อก่อนเมื่อกี้ม้ามันอยู่ตรงโน้น ม้ามันอยู่ตรงโน้นเมื่อกี้ม้าก็อยู่ตรงโน้น นั่นก็เป็นสปริงเกอร์ให้ม้ากินหญ้าแล้วก็อาบน้ำม้าได้ก็เปิดแล้วม้าไปม้ามันหลบมาทางนี้ มันก็มันอายคนมันก็มาหยบมาอยู่ในสวน นี่เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลยโอ้ม้าตัวใหญ่ๆเลยนะม้าตัวใหญ่ๆก็นี่เนี่ยโอ้เยี่ยมมากเลย